กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสำหรับเมื่อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะจ้ะวันที่สิบห้าเดือนสามเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังแล้วก็ไอ้ในคอมเมนต์เนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสสิเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะพี่น้องว่า เอ่อเรื่องราวมันเป็นมาจังใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะสำหรับการอ่าชีวิตการมีชีวิตคู่แต่งงานกับอ่า อ่า คู่ชีวิตนะจ๊ะอ่าของประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะพี่น้อง เริ่มต้นสาวทาสมาเนาะจ้ะพี่น้องเริ่มต้นสาวทาสมามาอยู่ มาเที่ยวก่อนสามเดือนเนาะจ้ะพี่น้องมาเที่ยวสามเดือน หลังจากสามเดือนสาวทาสก็บ่ได้กลับไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องอยู่ต่ออีกเจ็ดเดือนเกือบเจ็ดเดือนปลาย ทำอิฐนะจ๊ะพี่น้องทำอิฐหมายถึงเริ่มต้นนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเริ่มต้นชีวิตที่ได้ ก้าวเข้ามาเหยียบของอ่าประเทศนอร์เวย์นี่เองนะจ๊ะสุนดอนซาราที่สาวทาสได้อยู่เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ อ่ารายละเอียดก็มีตามนี่เนาะจ๊ะพี่น้อง อ่า สาวทาส เจ็ด จากจากมาท่องเที่ยวสามเดือนสาวทาสบ่ได้กลับไทยอีกเลยเนาะจ๊ะพี่น้องบ่ได้กลับธาตุพนมอีกเลยเนาะจ๊ะพี่น้องสาวทาสก็อยู่ต่อเจ็ดเจ็ดเดือนปลาย ทำอิฐเนาะจ๊ะพี่น้อง เริ่มต้น หลังจากนั้น เดือนที่แปด ก็ได้จดทะเบียนสมรสได้แต่งงานกันกับสามีนั่นเองของชาวนอร์เวย์เนาะจ๊ะ คุณสามีที่สาวทาสได้จดทะเบียนสมรสนำเนาะจ๊ะพี่น้อง อันนั้นคือคู่ชีวิตแรกที่จดทะเบียนครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่งกันมากะพศสองพันเอ็ด สองพันหนึ่ง สาวทาสมาสองพัน มาเที่ยวสองพันเนาะจ้ะพี่น้องสองพันเอ็ดแต่งงานเนาะจ้ะพี่น้องจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะพี่น้อง และหลังจากนั้นพศสองพันสิบสี่ ก็ได้เลิกแยกทางกันจนมาฮอดปีใหม่พศสองพันสิบห้า แยกกัน แยกกันเป็นแบบว่าทางการเลยเนาะจ้ะพศสองพันสิบห้า สิบสี่นี่ละห้องละแหงแห้งหลาย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นบทเรียนแก่ชีวิต เอ่อซ้ำแล้วซ้ำอีก เอ่อโดยเฉพาะกับแฟนคนไทยเฮานี่เฮามีลูกมีเต้านำกันเฮาบ่ได้จดทะเบียนอันนั้นมันก็เป็นเป็นบทเรียนชีวิตอีกแบบนึงคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบทเรียนชีวิตของเฮาในครั้งนี้ มันยิ่งใหญ่ อ่าสำหรับการใช้ชีวิตคู่เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับสาวทาสเองเนาะจ้ะพี่น้อง ก็แต่งงานตั้งแต่พศสองพันหนึ่ง สองพันหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง จนมาพอมาถึง สองพันสิบห้า ได้เลิกลากันก็หลายปีดนเติบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็ได้ไปศึกษาโรงเรียนไปเรียนรู้การใช้ชีวิตอ่าของชาวนอร์เวย์ว่าเขาอยู่จังใดไปโรงเรียนไปเรียนว่าเออการใช้ชีวิต การอยู่การกินวัฒนธรรมเพิ่นเป็นจังใดก็ได้ไปเรียนรู้ไปโรงเรียนมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หลังจากเรียนจบมาเรียนจบภาษาเนาะจ้ะภาษาเด้อจ้ะบ่ได้ไปไอ้ high school หรือบ่ได้ไปไอ้ไอ้นั่นเนาะจ้ะไปแค่อินเตอร์ ไปแค่เรียนรู้ อ่าวัฒนธรรมและก็ภาษานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ได้ใบที่สาวทาสได้ไปสอบผ่านมาเป็นภาษาบ้านเพิ่น และหลังจากนั้น สาวทาสได้เรียนจบมาอ่าไปสอบแล้วก็ได้ใบมาสาวทาสกะ บ่แม่นว่าสิอยู่ซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยมาก็หางานหาการเฮ็ดเด้เพราะว่า เฮาต้องการอ่าอยากได้ลูกสาวมาสาวทาสมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อน้องยาสมินนั่นแหละที่ อ่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเอาได้เห็นกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นได้ใหญ่เพิ่นได้ อ่ารู้วุฒิภาวะแล้วเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็คือมีแฟนเป็นชาวนอร์เวย์คือกันนั่นแหละ ก็คือถือว่ามีความสุขที่ได้เห็นลูกได้อ่ามีอนาคตได้มีงานมีการได้เรียนจบเนาะจ้ะพี่น้องก็ สมหวังตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องบ่ผิดหวังเนาะจ้ะพี่น้องอ่าเว้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มปากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะสาวทาสก็อยากได้หลานแล้วแต่ว่า อ่าเบรกไว้สากอนเพราะว่าอันปีนี้นะอันสาวทาสนั่น พยายามพยุงอ่าดันลูกให้มีใบขับขี่แล้วก็ นั่นแหละของสำคัญสิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นที่เพิ่นสิใช้ในชีวิตประจำวันของเพิ่นนั่นแหละสาวทาสตอนนี้กำลังยุ่งมากบ่มีเวลาขึ้นฮอดสาวฮัก สาวทาสขึ้นฮอดพี่สาวฮักใกล้ๆกันก็บ่มีเวลาไปเนาะพี่น้องพี่น้องงมงานอยู่เนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละเฮ็ดงานบริษัทนี่แหละ ฮอดไสแล้วพี่น้อง ฮอดลูกสาวแล้วเนาะ แล้วหลังจากหันสาวทาสมาเรียนจบมาได้ใบมาสาวทาสก็ อ่าไปบอกอีกบริษัทหนึ่งที่สาวทาสได้เฮ็ดงานนำก็ซึ่งญาติกันเองนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องทำความสะอาดน้ำญาติญาติน้ำฝรั่งอะไรนะจ๊ะพี่น้องน้ำ เมียของพี่ชายคนแรกของสามีเนาะจ๊ะพี่น้อง ของอดีตสามีเออว่ามันถูกต้องเดี๋ยวสิมีดราม่าคอมเมนต์มาอีกเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ อดีต ไปทำงานกับพี่สะใภ้ เมียของพี่ชายคนโตของอดีตสาวทาสนั่นเองเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็เลยไปบอกเพิ่นว่า สาวทาสขอยกเลิกเอ่อบ่เฮ็ดต่อกับเราเพราะว่าสาวทาสสิออกมาเปิดบริษัทเองอ่าเก่งวีซ่าแล้วบาดนี้ฮู้แล้วว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็ ได้ทำการเดินเรื่องยื่นเรื่อง เปิดบริษัทของเจ้าของ นอกจากพี่น้องโอ้ยเงินเฟ้อ กินไส้สบายเฮ็ดเหนื่อยแน่แต่ว่าสำบายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาสู้เฮาเฮ็ดเนาะอืม อยู่ไสบ่อดตายพี่น้องถ้าขยันเนาะจ้ะพี่น้องคำนี้ศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้อง ไม่อดตายบ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ไสก็สร้างในแผ่นดินในโลกใบนี้เนาะจ้ะถ้าขยันบ่อดตายเด้อพี่น้อง ชีวิตคู่ก็ได้พังทลายลงอยู่มา สองสามปีต่อมาหลังจากเปิดบริษัทเกือบปีที่ห้าพี่น้อง คันชีวิตคู่แต่งงานเด้อพี่น้องเด้อสาวทาสสิเว้าสู่ฟัง บ่ว่าอยู่ใดบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวหรือต่างประเทศหรือว่าอยู่นี่ก็เช่นกันคันชีวิตคู่เนาะจ้ะพี่น้อง คันเฮามีคู่แล้วให้ฮู้จักพอให้ฮู้จักรักษาให้ฮักษาให้ฮักแพงกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคันมีกันไว้แล้ว แต่งงานคู่ชีวิตที่ว่าทุกข์ยากลำบากมานำกันแล้วคันเจ้าบ่ฮู้จักพอ ได้แล้วบ่ฮู้จักรักษา เจ้าก็เสียมันไปเสียของดีตรงนั้นไปเนาะจ้ะพี่น้อง สิมาขอคืน มันก็เป็นไปบ่ได้เลิกกันไปแล้วผัวก็เป็นคนอื่นเนาะจ้ะพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์คำนี้สาวทาสว่าไผเป็นคือกันบ่ ผัวเนี่ยคันเลิกไปเนี่ย คันมาขอคืนนี่โอกาสให้อภัยน่ะให้ได้แต่โอกาสกลับคืนเข้ามาสู่ชีวิต ใส่คู่นำกันชีวิตตามที่เคยเป็นเป็นไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันจะ เปลี่ยนไปเลย จากชีวิตคู่รักหอมกัน คันมือที่สามเข้ามาปึ๊บคันได้เลิกเทื่อนึงแล้วคันสิกลับคืนมาหากัน จะบ่คือเก่า เนาะจ้ะพี่น้อง จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยเนาะจ้ะพี่น้องมันเป็นไปบ่ได้มัน impossible เนาะจ้ะพี่น้อง impossible เออ สาวทาสก็เลยบอกเพิ่นไปตรงๆเพิ่นมาขอคืนสามเทื่อแล้วอดีตข่อยอดีตสามีเนาะ ฝรั่งบักซีดาดองอืม ข่อยก็บอกแล้วโอ้ที่แรกอันเลิกกันไม่ไหมข่อยบอกขอคืนเพิ่นเพิ่นมาขอคืนเนาะ ข่อยนอนอยู่บ้านเอื้อยฮักพี่สาวฮักข่อยเด้พี่สาวฮักข่อยก็ตีหนึ่งนี่แหละคันจำบ่ผิดเนาะจ้ะมันก็หลายปีเติบแล้ว สาวทาสก็นอนเล่นในโซฟาแอนกับเอื้อยอยู่เอื้อยเอื้อยฮักนั่นแหละ ฮักเพิ่นแห้งหลายเด้อพี่สาวคนนี้ถิ่มบ่ได้อีหลี เพราะว่าบ่มีไผในนี่นะที่แบบสิฮักเฮาขนาดนั้น เอ่อเพิ่นก็โทรมาอ่อยสาวทาสแล้วว่าให้คืนดีกันตีหนึ่งเนาะจากกลางคืน กำลังแอนเรื่องเพิ่นนั่นล่ะ เชื่อบ่ว่าพี่น้องคนไทยที่เขาเจ้าเห็นสาวทาสอยู่เนี่ยอยู่ซุนดอนซาดาเมืองนอร์เวย์เนี่ยเอ้ยเมืองซุนดอนซาดาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย เขาเห็นว่าเนาะว่าสาวทาสนี่ เฮ็ดหาสร้างทำมาหากินขยันหมั่นเพียรส่ำใด มีแต่คนบอกว่า คันสาวทาสกลับไปหาฝรั่งคนนี้ โง่ ส่ำกับดิ่งลงเหวตกนรกทันทีเลยพี่น้องถ้ากลับคืนเอาผู้นี้อีกเทินอีกคันให้โอกาสเขานะ ให้อภัยแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากมีเวรมีกรรมบ่อยากมีบ่วงกรรมต่อกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวทาสน่ะบ่เว้านำเด้บ่สุงสิง say hello สวัสดี สวัสดีครับจบเฮาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือจบแล้วก็จบแล้วกันไป เป็นคนที่แบบว่าบ่มาคุกคีพี่น้อง เป็นหมู่กันได้อยู่แต่ว่าหากให้สิเป็นหมู่สิมาแบบคุกคีเออฉันยืมเงินเธอแน่เนี่ยอย่างที่เคยเป็นมานี่สาวทาสรับบ่ได้ บอกเลยว่า ไปไกลๆ ขออยู่ไกลๆ ขออยู่ห่างๆ แบบห่วงๆพี่น้อง เท่านั้นแหละ อยู่ไกลๆตาไกลตีนก็แล้วกันเนาะเว้าบ่ม่วนเด้อเว้าบ่สุภาพพี่น้องขอโทษขออภัย เพราะว่ามันมีอีหยังที่แบบว่าสู้ชีวิตกันมาแบบว่ามันบ่แม่นเรื่องเอ่อเรื่องง่ายพี่น้อง ตั้งแต่สาวทาสมาอยู่นอร์เวย์สาวทาสบ่ได้อยู่บ้านเฉยๆเนาะพี่น้องบ่มีเวลาเจ็บบ่มีเวลาไข้บ่มีเวลาหยังนอกเสียจากว่าเฮ็ดงานสุดยอดอีหลีถึงสิมีเวลา holiday เนาะจ้ะถึงเวลาเที่ยวเฮาก็เที่ยวเฮามีเวลาของเฮาหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะจ้ะพี่น้องคันบ่เกิดเหตุ อันใดฉุกเฉินเนาะจ้ะพี่น้องในครอบครัวของทางอ่าบ้านสาวทาสในครอบครัวของสาวธาตุพนมนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คืออีกเหตุผลหนึ่งก็ต้องไปคันคันมีเหตุจำเป็นยกตัวอย่างเช่นอ่าคุณแม่เสียเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมหรือว่าไอ้เอ่อพ่อป่วยหรือว่าญาติพี่น้องเป็นนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือต้องบินกลับด่วนอันนั้นน่ะเป็นเรื่องเป็นเหตุผลนั่นเป็นเหตุผลที่ภัยด่วนตัวนั้นเนาะต้องกลับเนาะจ้ะแต่ว่าเหตุผลที่ว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง holiday อันนั้นสาวทาสมีมี plan ตลอดแหละ แต่ว่า รับบ่ได้พี่น้อง งุ่มแต่กับงานหลาย อดีตสามีของสาวธาตุพนมเนี่ย ฝรั่งคนเนี่ย เป็นผู้ชายที่เงียบมาก อันนี้บ่ได้ขายแล้วเด้อบ่มีผู้ใดสิคิดว่าเราสิดื้อเงียบดอกพี่น้อง ลูกเคยบอก ลูกสาวเฮ็ดการบ้านที่แรกสาวทาสก็บ่เชื่อเพิ่นเพิ่นเก้าขวบย่างสิบขวบก็คือ สาวทาสคิดว่าอ่าเด็กน้อยสามารถเว้าหยังก็ได้เอ่อลูกก็อุตส่าห์มาบอกว่าเอ่อน้องจัสมินบอกว่าอ่ามาม่า pappa har anna dame ภาษา norsk เนาะจ้ะพี่น้อง rota med anna dame เออ เขาบอก เขาบอกว่าแม่ พ่ออ่าคุยกับผู้หญิงอื่นอ่าอันนี้ซึ่ง อันนี้ซึ่งสาวสาวทาสก็บ่มีความเชื่อปานใดในตอนนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกสิเข้าไปเฮ็ดการบ้านต้องใช้คอมเนาะจ้ะอยู่นี่ใช้คอมเนาะจ้ะพี่น้องมันก็บ่คือบ้านเฮาเพิ่นสิเข้าไปเฮ็ดการบ้านเพิ่นเล็กซะเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสก็บ่มีความเชื่อแล้วก็ตายใจเนาะจ้ะพี่น้องคือคือว่าคันเฮาได้ฮักผู้ใดผู้หนึ่งตกลงปลงใจว่าเฮาฮักเขาเฮาจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งใจให้ทั้งความเชื่อมั่นให้ทั้ง ความไว้วางใจนะพี่น้อง สุดท้าย เงินในบัญชีมันยังเอาออกได้จากของเฮาไปนะจ๊ะพี่น้อง หลายๆคนสาวทาสเชื่อแน่นอนว่าเมียฝรั่งต้องโดนคือหนุ่ยแน่นอน คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องบ่ดราม่าเด้อเรื่องนี้ชีวิตจริงเลยเนาะจ๊ะพี่น้อง แต่สาวทาสเป็นคนที่บ่ยอมแพ้ สาวทาสเป็นคนที่บ่ยอมแพ้อิหยังสักอย่าง เพราะว่าเลิกกันปีแรกเพิ่นหัวเราะว่า บักสิดาดองหัวเราะข่อยว่า เฮ้อเลิกกันไปสิอยู่ได้อันโดนซ้ำใดสุดท้ายก็ต้องได้กลับคืนมาเอาก็ข่อยคือเก่าเขาหัวเราะบ่มีวันจ้ะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ปลูกสร้างใหม่คือ อันนี้คือชีวิตครอบครัวใหม่ของสาวทาสเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะกับสามีใหม่นี่หลังจากหันมานี่ซะไปเว้าทั่วว่าสาวทาสเล่นชู้ใส่ไฟใส่ลายป้ายสีทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ดังสาวทาสตอนนั้น สุดท้าย ญาติพี่น้องมาฮู้ความลับที่หลัง เลิกกันสนิทที่หลังเพราะว่าแกนะเอาเงินจากบริษัทของสาวทาสไปในล่มเหลวย้อนหยังพี่น้อง บริษัทของสาวทาสมีบริษัททำความสะอาด ที่สาวทาสได้เว้าไปทำอิฐนั่นแรกๆหันมีทั้งคนอ่ามีทั้งคนไทยเฮ็ดนำสองคนนอกจากพี่น้อง และก็จะมามีอีกอ่าประเทศอิธิโอเปียเฮ็ดนำอีกห้าคน ก็ถือว่าก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่สำหรับสาวทาสคนเดียวที่ว่ายืนอ่าเฮ็ดบริษัทอยู่จุดนั้นทำความสะอาดอยู่จุดนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเฮาล้มเหลวย้อนหยังเงินก็ดีลูกน้องก็หลายงานก็เดินล้มเหลวย้อนว่าผัวลอยเอาเงินไปเล่นเกม ไปเล่นนกที่ปิ้งอ่าติดบอลเล่นผู้หญิงส่งเงินให้เขากิน เมียเฮ็ดสิตาย เออ อันนี้เรื่องจริงอ่ะเนี่ยบอกมาแล้วก็ศูนย์อยู่เด้พี่น้องเอ้ยศูนย์เน็บในอยู่เด้นี่ฮอดบอกมาแล้วก็ศูนย์เด้ไปไปมีเมียฟิลิปปินส์นี่เดือนหนึ่งไปอยู่นำเขาเขาหลอกเอาแต่เงินเขาถิ่มเราเลย และก็ไปเดี๋ยวที่แรกสิให้ไอ้รัสเซีย เออเออเออผู้หญิงคนนั้นเป็นอาจารย์ สอนเด็กน้อยเป็นครูผู้หญิงรัสเซีย อันนั้นประมาณอยู่ได้บ่โดนครึ่งปีเลิกกัน จากรัสเซียแล้วก็มาไอ้เนี่ย ให้เอ่อสิให้สิให้เล่ามาถามสาวทาสว่าบ้านเนี่ย ให้ผู้หญิงคนนั้นเขามาอยู่ได้บ่แค่มาเที่ยวซื่อสาวทาสบอกว่าบ่มีสิทธิ์สาวทาสบอกเราไปเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้ เธอกับฉันแต่งงานกันถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องเฮาซื้อนำกัน เธอสิเอาผู้หญิงเข้ามาได้จังไดมันเลว หญิงก็ไล่ชายก็เลวพี่น้องบ่อยากบ่อยากเว้าอันนี้ฝรั่งฝรั่งอีรัสเซียเนี่ย เพิ่นก็ได้บิน ได้บินจากไอ้สนามบินบ่ได้ไกลจากตัวเมืองอยู่นี่ดอกขับรถไปก็ชั่วโมงนี่แหละพี่น้องมอนเดิน ขึ้นไปฮับเขาอยู่เมืองหลวงออสโลของประเทศนอร์เวย์ประเทศประเทศของนอร์เวย์นี่แหละเมืองหลวง ไปฮับเขาได้เซา ไปเซาโรงแรมอยู่อยู่เมืองหลวงออสโลเพราะว่าสาวทาสบ่อนุญาต ให้มาใส่กินมานอนใส่กินอยากอยู่ในเฮือนเฮาเพราะว่าสาวทาสก็อยู่บ้านหลังนั้นสิมาจังไดเออ มาก็สิฆ่ากันตายแล้วติดคุกไปข้างนึงแหละบ่มึงกับกูตายแหละพี่น้องเอ้ยเรื่องจริงอันนี้ อืม เว้าก็เว้าเด้อคันมันคันเว้าก็เว้าคันมันเห็นเห็นกับตานี่คันมันเอาผู้หญิงมานอนอยู่ในไอ้ ในที่นอนนี่นอนทับห้อยเฮานี่มึงตายทั้งคู่บ่มึงกับกูแหละตาย บ่เสียดายชีวิตจักดีมันหยามกันคักพี่น้อง บักสีดาดองนะ บัดเฮาเฮ็ดเฮาไปหันไปนี่ บ่เคยว่าสิห่วงเฮาบ่เคยว่าสิโทรตามได้ว่าเออเธออยู่ไสเธอกินหยังเธอเฮ็ดหยังอยู่ อันนี้เรื่องจริง เพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่ฮู้จักสาวธาตุพนมนี่เขาจะฮู้จักเด้อจ้ะพี่น้องแต่สาวธาตุเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนแบบว่า ท่านอันใดเอาอันนั้น เว้าหลายบัดยามเครียด คำหนึ่งก็บ่เว้าพี่น้องเรื่องจริง เว้าหลายนะเว้าหลายบ่แม่นเว้าหลายขวัญคนได้พี่น้องบ่มักเว้าขวัญคน สาวธาตุเว้าหลายไปในทรงแนวม่วนเอาใจหมู่มักอยู่กับหมู่ มัก entertain มักเฮ็ดให้หมู่หัวเราะเฮาบ่ฮู้ว่าหมู่เฮานี่ มีเรื่องหยังแด่ในครอบครัวเออทุกข์นู่นนี่นั่นก็สิบ่ต่างกันกับเฮา ยามอยู่กับเขาเฮาก็อยากให้เขามีความสุข ทั้งๆที่เฮาก็ทุกข์อยู่แต่เฮาก็เฮ็ดให้เขาบันเทิงได้ อันนั้นอันนั้นคือสาวทาสเนาะจ้ะพี่น้องสิมานั่งเว้าแอนขวัญคนโอ้ยไปไกลๆโลดอย่ามาเว้ากับสาวทาสเด้อบ่มัก ขวัญเจ้าของนี่เว้าขวัญหยีเจ้าของนี่บ่ต้องเว้าขวัญหยีคนอื่น ขอโทษเด้อพี่น้อง เว้าบ่สุภาพ ต่อมาออกจากสาวรัสเซีย สาวทาสบ่ให้เข้าบ้าน ลูกสาวอายุ สิบหกย่างสิบเจ็ดปีบัดนี้ ติดผู้หญิงคักใดพ่อใหญ่นี่ อดีตสามีนี่คนนอร์เวย์เนี่ย เบิ่งคือบ่ดื้อพี่น้อง แต่ว่า รับบ่ได้ รับบ่ได้อีหลี ดื้อเงียบ มีเกือบทุกประเทศเลยและกามูสกัว กะแค่ส่งส่งส่งเงินให้เขากิน มอสกัวนะจ๊ะพี่น้อง ก็รัสเซียคือกัน อันนั้นก็ได้ โรมาเนียนี่ อีกอีนึงเนี่ย ว่าง่ายๆ คือเลิกกับสาวทาสนี่เราอยู่ประมาณเจ็ดหรือแปดคนผู้หญิงเนี่ย แต่มาอยู่สาวแอฟริกา สาวนิโกบัดนี้ฝรั่งนิโก ไปซื้อแหวนหมั้นเขาแล้ว แต่บ่ทันแต่งตอนนี้ แต่บ่รู้ว่าเราติดต่อหรือบ่นะจ๊ะพี่น้อง มาขอยืมเงินดูๆอยู่สาวทาสบ่ให้ สิให้จังได๋เฮาแต่งงานมีลูกมีผัว มีครอบครัวใหม่แหละตั้งแต่พศสองพันสิบห้าอันนี้มันพศสองพันหยัง ลูกใหม่ก็จนสี่ขวบแหละ สิมาเอาหยังกับสาวทาส เออ ชีวิตล้มเหลวใช้เวลาโดนเติบหลายปีเด้อตั้งแต่พศสองพันสิบห้าจนมาเท่าปัจจุบันนี้พี่น้อง อันที่สาวที่ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ที่สาวทาสได้นั่งรถอยู่เนี่ย รถบริษัทของหัวหน้าที่สาวทาสได้เฮ็ดเด้เพราะว่างานทุกหม่องบ่ว่าสิเป็นแรมาทุสนคุป บ่ว่าสิเป็นเนี่ยงานที่เฮ็ดอยู่เนี่ยหลายหม่องนี่แม่นเบิดเป็นตึกติ๊กนี่งานบริษัทสาวทาสแต่ว่าเฮาเฮาร่วมมือกันกับหัวหน้า งานของบริษัทถึงว่าธุรกิจของสาวทาสบริษัท ทำความสะอาดของสาวทาสสิล้มเหลว แต่ว่า สาวทาสมีความมั่นคงมีความตั้งใจว่าสิบ่ท้อถอยเพราะว่าเขาได้เหยียดหยามเอาไว้แล้ว เขาได้ถูกๆเอาไว้แล้วฝรั่งเนาะว่าเฮาสิคืนเอาเขาคือเก่า อย่าลืมได้ว่าบักซิดาดองมาขอสาวทาสคืนสามเทื่อสาวทาสบ่เอา หมู่หมู่บรรดานี่ห้ามเบิดสุคนต่อให้หมู่หมู่บ่ห้ามสาวทาสก็บ่กลับคืนเพราะว่า ย้อนความฮักเขาทนอยู่ย้อนว่าลูก ขอให้ลูกใหญ่ซื่อๆสาวทาสสิบินให้เบิ่ง นั่นแหละคือจุดประสงค์ อดทนได้เท่าที่สิอดทน พอลูกครบสิบหกปีมื้อนั่นแหละสาวทาสบินอาลาดเลย บายบายยับ บ่อยู่กับมึงละเด้อบักสิดาดองเอ้ยมึงสิหาไผกับไผกูจะเป็นเบื่อคัก น้ำตาตกในซุมื้อบ่มีไผฮู้ดอกพี่น้อง อยู่บ้านหลังเกียหลังเดียวกันอยู่ซุมื้อตื่นแต่ตีห้าเฮ็ดงานค่ำมาสองทุ่มหกทุ่มก็มีเข้าบ้านนะ ค่ำมืดเปิดตาโอ้ยหมู่สวนไปตกปลานี่แล้วจากงานจอดรถไว้ เสือฮอดแต่บ่ได้เปลี่ยนพี่น้อง จับเบ็ดไปเลยลงเรือน้ำหมู่ตกปลาเลย เขาบ่เคยถามเฮาว่าเมื่อยบ่กลับมา หิ้วปลาเป็นสามสี่สิบโลนี่ ออกจากท่าเรือนี่ ไปฮับอยู่แต่บ่เฮ็ดซอยเด้ เพ้อเพ้อบ่อยากไปฮับเฮาซ้ำเฮาไปหาอยู่หากิน คือในบรรดาคนไทยอยู่นี่บ่ต่ำกว่าสามสิบ สี่สิบขึ้น สี่สิบห้าขึ้นตอนนี้เนาะในในเมืองที่สาวทาสอยู่ในสุนดอนซาดาจนเขาเจ้าเว้าเลยเนาะพี่น้องว่า สาวทาสน่ะเฮ็ดโพดส่วนโพดส่วนฝรั่งคนนี่ เฮ็ดเกิน เฮ็ดนำเขาเกิน เป็นไปได้เลิกออกมาแล้วย่างออกมาแล้วจากชีวิตเขากะ บ่ต้องกลับไปหาเขาดอกเขาว่า แต่จากสาวทาสสำบายมีความสุขซุมื้อนี่ลูกก็ใหญ่มีงานมีการ เอ่อเรียนก็จบแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีความสุขแฮงหลายลูกคนโตเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยก็สาวทาสก็มีน้องเดนิสสี่ขวบตอนนี้สาวทาสก็สำบายมีความสุขบ่คิดหยังหลายคือแต่ก่อนโอ้ยแต่ก่อนนี่ หน้าแห้งค้องๆ ปากแห้งหน้าแห้งเหลือแต่ห้างพี่น้องคิดหลายทั้งเฮ็ดงานก็เมื่อยคิดนำก็คิดในๆทั้งสิได้สิเลี้ยงลูก ลูกก็เล่นฟุตบอลได้พี่น้องเมื่อยเมื่อยน้องจ๋านี่เล่นตั้งแต่น้อยๆฟุตบอลเพิ่นมักฟุตบอลเด้ น้องแจสมินเนี่ย มาเลิกฟุตบอลตอนอายุสิบหกปีเพิ่นเมื่อยแลนเพิ่นเป็นสาวเด้ เพิ่นเจ็บนมเจ็บอันกระโตเพิ่นเพิ่นบ่เล่นก็เลยได้เซาพี่น้อง เล่นหลายปีเมื่อยเมื่อยปานใดก็ต้องเฮ็ดนำลูกไปเล่นอยู่จังหวัดใดก็ขับรถต้อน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 ตามลูกพี่น้องเรื่องจริงอันนี้ นี่แหละชีวิตของสาวทาสแล้วก็ ซุมื้อนี่แล้วก็ บ่มีงานเฮ็ดแฟนนั่งอยู่บ้าน บ่มีหยัง สาวทาสนี่ยังได้เฮ็ดนำบริษัทนี่ยังมีอันเว้าง่ายๆผลบุญผลกุศลที่เฮ็ดไว้ยังค้ำยังคูณอยู่ยังคุ้มครองอยู่ยัง รักษาเฮาไว้อยู่ว่าเฮามีงานให้เฮ็ดซุมื้อนี่ เพราะว่างานทุกหม่องของสาวทาสในในธุรกิจที่สาวทาสได้เฮ็ดทำความสะอาดบริษัทนั่นน่ะยก ทุกที่ทุกหม่องยกไปบริษัทที่สาวทาสเฮ็ดนี้ ในเออเดอโกดนี้ มันเป็นอีหยังที่มีความสวรรค์เข้าข้างอยู่จักหน่อยอยู่ในเรื่องนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสก็ ถึงว่าสิเซาบ้านแน่ตอนนี้ก็บ่เป็นหยัง เฮาบ่ทันได้กินเงินหลวงปีนี้ บ่อยากกินเลยแหละคันเฮ็ดได้มีงานเฮ็ดนี่สิบืนเอาเพราะว่าเงินหลวงนี่อันเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องบ่มีใครอยากแตะมันดอกนอกจาก เอ่อ เพิ่นสิบ่ผู้เพิ่นสิบ่มีงานอีหลีบ่ได้พาดพิงไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิเฮ็ดจังใดก็แล้วแต่สิสิมีงานบ่มีงานก็อดสู้เอาให้เป็นกำลังใจกำลังใจให้ผู้ที่มีชีวิตล้มเหลวแล้วก็ เลิกกับสามีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ่อ คนไทยอีสานบ้านเฮาหรือว่าจะเป็นคนไทยหรือภาคกลางอิหยังก็แล้วแต่เนาะภาคใต้ก็แล้วสี่ภาคนั่นล่ะที่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนา พัดบ้านถิ่นฐานบ้านเกิด มาอยู่กับฝรั่ง เออแต่งมาแล้วก็บ่ น้อยมันสิดูแลดีนะฝรั่งน่ะส่วนน้อยส่วนหลายก็มีอยู่แต่ว่ามันสิโชคดีส่ำใดนั่นล่ะผู้นั้นล่ะแต่แล้วแต่วาสนาอัน ของแต่ละคนเนาะจ้ะพี่น้องอืมเว้าไป แต่ว่าเฮาก็สิตัดเวรตัดกรรมกันแต่เท่านั้นล่ะ เนาะกับผู้นี้แต่ว่าก็ถือว่าความโชคดีอยู่บ่เกินเลยเถิดไปหั่นบ่ซ้ำสิตายไปคนละข้าง เนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละชีวิตสาวทาสก็ได้ผ่านพ้นมาแบบ บรรยายบอกบ่ถูกพี่น้อง ทุกวันนี้แบบว่าบ่มีเขาเราดีขึ้นน่ะนะ <laughs> เรามีเรามีเขามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกข์ใจก็ไม่ไหวนะจ๊ะพี่น้องขอเลิกเด้อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบ่มีเขา แต่เรามีความสุขนี่เออขอเลือกอยู่อยู่จุดนี้ดีกว่า นะจ๊ะ ฉันขออยู่คนเดียวดีกว่าเด้อน้องจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันสบายอยากกินหยังก็กินบ่อยากกินก็นอนสบาย บ่ได้มีใครมาเว้าหลายนำเจ้า มีลูกก็เลี้ยงลูกให้มันใหญ่ ไปโรงเรียนมีอนาคตที่ดีจบบ่ได้มีปัญหาหยังเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดดูถูกไหมเขาดูถูกไปผู้ใดอยากเว้าหยังก็เว้าไปปากเขาเขามีปากเว้าเฮาว่าห้ามปากคนบ่เป็น เออ แต่เฮามีปากเฮาก็ยังเว้าได้เนาะแบบแบบอยู่นี่ แต่หากบ่เว้าขวัญไผบ่มักยังว่า มักเว้าขวัญคน แต่ว่าคันคนเว้าต่อหน้านี่ใส่สาวทาสน่ะเป็นคนที่แบบว่าแฮงยังว่า เนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสก็สิได้อำลาพาจากเท่านี้ได้นั่นแหละคือชีวิตล้มเหลวชีวิตคู่ บ่แม่นว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆได้มีทุกอย่างเลยพี่น้องมีบ้านมีงานมีบริษัท บืนเฮ็ดจนได้มาทุกอย่างนะ แต่ว่าสาวทาสให้เคลียร์ให้เคลียร์หน้าที่อยู่จุดนี้และสาวทาสบ่ฮู้ว่าสาวทาสสิดำเนินการ สิเปิดหยังอีกต่อไปนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าสาสาวทาสมีสิทธิ์ อ่าเปิดได้เพราะว่าอันสาวทาสมีคู่ดาของประเทศนี้สามารถทำธุรกิจได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ สาวทาสบ่ทันได้ปิดเด้อบริษัทสาวทาสแค่ว่า เอ่อมันล้มเหลวไปซื่อๆก็ขอพักเนาะจ๊ะพี่น้องสิเริ่มต้นมื้อใดสาวทาสบ่ทันได้มีเอ่อ เอ่อรายการบอกเนาะจ๊ะพี่น้องคันว่า อยู่ดีมีแฮงสำบายดีลูกเต้าใหญ่เออ สาวทาสค่อยสิมาเว้าให้เอ่อท่านผู้ชมได้รับฟังกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องว่าสาวทาสเนี่ย สิดำเนินชีวิตไปจั่งใดแต่ตอนนี้ซุมื้อนี้ก็ปัจจุบันนี่ก็มีความสุขมีงานเฮ็ดซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จันทร์ถึงเสาร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออบางเสาร์ก็บ่ได้เฮ็ดเมื่อยแฮงหลายเฮามีลูกน้อยก็เปลี่ยนคนอื่นเฮ็ดนำคันเพิ่นต้องการเฮาก็ไปเฮ็ดวันเสาร์เนาะจ้ะพี่น้องมันเป็นแบบนั้น มีความสุขหลายซุมื้อนี้ เงินก็มีใช้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีอยู่มีกินมีความสุข หลายขึ้นกว่าเก่า เนาะจ้ะพี่น้อง ถึงว่าเฮาสิส่งหน่อยแหน่ให้พ่อเฮาแต่เฮาก็เอาชีวิตเฮากับลูกเฮาอยู่นี่ไว้ก่อน คันมีหลายแด่เฮาก็ส่งให้เพิ่นหลายเด้พี่น้อง คันเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นโทรมาว่าเออพ่อเจ็บไข้ได้ป่วย อัน ลูกเต้าลูกหลานเป็นหนี้หั่นเอออันนั้นสาวทาสก็ส่งเอ็กซ์ตร้าเด้พี่น้องเอ้ย ส่งน้อยส่งน้อยๆแต่ส่งหลายเทื่อก็มีห่าลางเทื่อคันส่งหลายคันเพิ่นต้องการมาอีกบางเทื่อก็ส่งก็มีมันเป็นตามสถานการณ์น่ะนะสถานภาพของ สิ่งแวดล้อมคนข้างๆในใกล้ๆเฮาเนี่ยล่ะคนในครอบครัวเฮานั่นแหละอันนั้นก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วแต่สถานการณ์ตัวนั้น เออเฮาก็ ดำเนินชีวิตของเฮาไปตามสถานการณ์คือกันเนาะจ้ะ คันบืนหลายก็เมื่อยเด้อพี่น้องวางนำเออแบกไว้ก็หนักเจ้าของนี่ล่ะบ่ได้หนักผู้ใด ดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ สาวทาสก็เว้าหลายเว้าหลายไผไม่ดงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออสาวทาสก็ฝากกำลังใจให้สุผู้สุคนสำหรับมีชีวิตอ่า ชีวิตคู่ที่แตกร้าวชีวิตคู่ที่แบบว่าแยกทางกันคือสาวทาสจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องให้กำลังใจสู้หูสู้คนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสู้ๆไปนำกันอยู่เพื่อลูกอยู่เพื่ออนาคตของลูกเด้อจ้ะพี่น้องฝรั่งบักซีดาบ่เป็นตาสิแตกกะถิ่มแม่มันโลดผัว ใหญ่มาจังเห็นหน้ากันบ่แม่นหน้าพ่อหน้าแม่เฮา ดี เอ็น เอ ก็บ่คือกันเลิกกันไปแล้วก็เป็นคนอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสเว้าถูกบ่คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องใต้ นี่สาวทาสพนมกะสิได้อำลาพาจากเพราะว่าสาวทาสอยู่ในหน้างานอยู่เพราะว่าพักเนาะจ้ะเล่าสู่พี่น้องฟังเพราะว่ามื้อนี้อากาศเลวร้ายอีหลีพี่น้อง อากาศเลวร้ายมาก snow ตกพี่น้องเห็นเนาะหน้าขาวๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ snow ตกแฮงแฮงเลยพี่น้องเบิ่งอ่า สาวทาสก็สิได้อ่า โอ้ยขอโทษมือบังกล้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้โทรศัพท์เด้อบ่แม่นกล้อง GoPro เนาะพี่น้องเนาะสาวทาสบ่ทันได้ใช้กล้อง GoPro เนาะ นั่นแหละ ฝากเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสู้ๆไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อลูกและเพื่ออนาคตเพื่อครอบครัวเฮาอยู่ไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะในเมื่อเฮาก้าวเข้ามานี่เฮาอย่าท้อถอยเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเอ่ออยู่ทางใดจังหวัดใดคำมูนาใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สู้สู้พี่น้องขยันบ่อดตาย อยู่กับเขาเราไม่มีความสุข เราอยู่คนเดียวเรามีความสุข อันนั้นคือเลือกเอาอยู่คนเดียว ดีกว่า มีเงินหลายเต็มถุงพร้อมนะจ๊ะพี่น้อง สำบายดี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะจ๊ะพี่น้อง ฮัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า